กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่ติดตามช่องใบบุญชาแนลนะครับผม
ครับผม
เอามื้อนี้เรามาอยู่กับครอบครัวพ่อไก่นะครับ
ครับ
เอาคุณพ่อสวัสดีครับผม
ครับ
เอามาเลยเด้อพี่น้อง FC เด้อ
มาอีกแล้วครับผมในวันที่ผู้ใดหมานมาซื้อควายเด้อ
ครับผมนี่ก็
วันที่2
ครับหลังเลขออกเนาะครับเนาะ
กรกฎาคม 2568
ครับผม
EP ที่58เด้อขอบคุณตัวแรกแม่หางขาวเด้อแม่ทองหางขาว
ครับผม
ไปหาคุณพ่อสกุลอำเภอเลาขวัญจังหวัด ไปกาญจนบุรี
ครับผมก็คือแม่บอกเขาเนาะแม่หางขาวเลยพี่น้องครับ
แม่บอก ตัวที่สองแม่สาวลูกเก่าเจริญไปหาคุณพ่อใหม่เด้ออำเภอนาดูน
ครับผม ครับผม
จังหวัดมหาสารคาม
ครับ
เอาไปหอดจอดถึงบัดทุกคน
ครับผม
เอาให้คำคุณเอาเงินแสนเขาบัดเอาเงินล้านเขาเงินเจ้า
ครับผม
เอา เมื่อนี้มีนำเสนอ หนึ่งรายการ
นี่แหละพี่น้องครับห่างหายไป <laughs> หลายมือได้มาตัวเดียวเนี่ยแหละพี่น้องครับ
บ่มีหมูแต่มีละเอากันแชนนี่ละเนาะ
ครับผม ก็คือเดี๋ยวนี้กล้วยงามกล้วย พัฒนาเฮานี่หายากเนาะพ่อเนาะ
หายากคักแล้ว
นี่แหละพี่น้องครับ
อะไร เอาแชนเขาเนี่ยละ
เอาสถานะเพิ่นเลยพ่อ
เอาควายแม่นี่เด้อความสูง145บวกลบเด้อ
ครับผม
เพิ่นเป็นสาวทองแรกเด้อ
สาวท้องแรกเนาะครับเนาะ
แมน
ป้าดพี่น้องครับคุณเพิ่นอยู่ตัวเดียวพี่น้องครับ
หินกะไหล ขันบดมาเป็นแนวนี้
<laughs> เนี่ย ครับผม
คุณ หิน
เพื่อพี่น้องครับสาวท้องแรก
คุณ เพิ่นเสียงหินเพิ่น
ครับเพิ่นหินหลายเด้อพี่น้องเด้อ
ลูกสาวเบิ่มพันล้านเด้อเบ้าไปนำ
ครับผม
เพิ่นดูนิ่งบ่
<laughs>
<laughs> หินหลายพี่น้องหินหลาย
เอาปล่อยเพิ่นกินหญ้าเลยก็ได้พ่อปล่อยเป็นธรรมชาติเลยครับเอาปล่อยเสียเพิ่นเป็นธรรมชาติเลยครับ นี่ก็คือโตเพิ่นนี่คือเป็นลูกสาวของพ่อ
หินหลายหลาย พอเบิ่มพันล้านมีใบเด้อ
เบิ้มพันล้าน
เกิดจากการผสมจริง
ครับผมโตเพิ่นนี่เกิดจากการผสมจริงเด้อพี่น้องเด้อ
เป็นสาวท้องแรก
เป็นแม่สาวท้องแรกพี่น้องครับ
โอ้ยเพิ่นพี่น้องเบิ่งเพิ่น
พุ่นพี่น้องครับความใหญ่พี่น้องครับ
เพิ่นกินยาอิ่มคักหลาย
ส่วนสูงเพิ่นนี่หลายปานใดก็พ่อ
145บวกลบแม่มันยันฮอดมีน
เนี่ยพี่น้องครับสูง 145บวกลบ
แมน
เป็นสาวท้องแรกเด้อพี่น้องเด้อ
สาวท้องแรก
โตเพิ่นนี่เป็นลูกสาวของพ่อเบิ้มพันล้าน
แมน
ตอนนี้เพิ่นท้องกับผู้ใดพ่อ
ท้องกับเพชรลำโขงได้4 เดือน
ครับผมนี่ก็คือเพิ่นท้องกับพ่อเพชรลำโขงพี่น้องครับ
ได้4 เดือนแล้ว
นี่ก็คือใหญ่บวกยักษ์เนาะพ่อเนาะ
ปาดเอาเบิ่งหน้าตากันนี่แหละครับต้น
ครับผมนี่ เอาปล่อยเพิ่นกินก่อนก็ได้พ่อกินแบบธรรมชาติก่อนก็ได้
ทั้งหิน เออเอาเว้ากัน
มื้อนี้เขามีตัวเดียวแค่ๆให้พี่น้องเบิ่งครับ
พูดเบิ่งเปียงมันถีบเหยียก
<laughs> ถีบเดียกเด้อพี่น้องเด้อ เดียกโอ้พี่น้องครับเดียกหลายแห้งพี่น้องครับ
มันเป็นแต่สร้างได้ดีอยากพูด โอ้ยพี่น้องหลังปูเอิดเตือดดูพุด
โอ้พี่น้องครับนี่ใหญ่
สีดอกเล่างาม
ใหญ่แล้วก็งามเด้อพี่น้องเด้อ
อีหล่ะ
เนี่ยพี่น้องครับ
มันแต่ตบเงาหูดีแท้นอเดียกนี่
<laughs> นี่ก็คือพันธุกรรมดีๆเนาะ
แมน
นี่ก็คือตัวเพิ่นนี่ก็คือพันธุกรรมของพ่อเบิ้มพันล้านเด้อพี่น้องเด้อ
เปิดไว้59คะแนนนั่นถือ่ขีบอีกแล้วเหีย
แม นพี่น้องครับ 59,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อนี่บวกกับ
ให้
พันธุกรรมควายยักษ์ควายงามแล้วเนาะ
โอ้ยหางเป็นพัวเป็นพ่วงอยู่พี่น้องคุณเห็นบ่
พ่อเพชรลำโขงพี่น้อง เนี่ยโอ้ยพี่น้องครับ
ไทยบักนาวตัดนี่จังเอิ้นบักนาวตัดนี่
เนี่ยพี่น้องครับเบิ้งหางพี่น้องครับ
เมืองไทยเมืองไทย
เนี่ยท้ายหางพี่น้องครับอู้พี่น้องครับ
พุด พุด
จุดเด่
นี่จังเขา
นของเพิ่นคือหยังพ่อ
ความเงา
เนี่ยพี่น้องครับเพิ่นได้เง่าครับได้เง่า
สีดอกเหล้า ได้เงาได้ขาว ได้สมุด
อีก
ภาษาฝรั่ง
ครับอีกอันนึงก็คือหางเนาะ
หางงามเล็บงาม
เป็นควายที่หางเง่าพี่น้องครับ
พูดเพียงเงียบเพิ่งเด้อไอ้
ครับผมเป็นห้อยเดือกัดเนาะ
น้อยจะกัด
นี่เลยพี่น้องครับ
พูดเดี๋ยวบ่ถือถีบอีกบ่บาดนี่มึงจะเจอเนี่ย
เนี่ย เอาเบื้องหน้าตาเพิ่นเลยพ่อบัดนี้เอา
เอามาละละมาพ่อ
ครับมื้อนี้เฮามีอยู่รายการเดียวพี่น้องครับอยากให้พี่น้องเบิ่งสีโดนๆครับผม้
ทำมาหารับประทานมึงนะ โอ ยเนาะเอา
เบิ่งพี่น้องครับตาแต้
ตาแต้มแกมเจ้ากระจำ
มแจ่มจ้ำนี่อัตลักษณ์นี่ชัดเจนพี่น้องครับนี่เบิ่ง
เบิ่งพี่น้องคนพี่
โอ้พ่อเอาก้มหน้าเพิ่นลงจังหน่อยนี่พ่อ
พูดเห็นบ่พูด
ครับเป็นควายที่เขาตกขั้นซ้อนเนาะพ่อเนาะ
เขาตัวขันทอนกระดานเขาซ้ำหานิ้วไว้เลยพี่
ครับ
โอ้
อีกอันนึงก็คือปลายเขาแก้วเด้อพี่น้องเด้อ
กองคู่ ปลายเขาแก้วที่พี่น้อง
เพิ่นถึงว่าเลี้ยงควายดำให้เลี้ยงปลายเขาแก้วเนาะ
ปลายเขาแก้ว
นี่แหละพี่น้องครับ
เปิดไว้59คะแนน4-1ได้2
ครับผมนี่
มาหลามา
59,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อ
มาหลามาพูดเงากับเงา
ก็คือได้ทองนี่ก็คือได้4 เดือนเนาะพ่อเนาะ
4 เดือนสีดอกเหล้าเปิดไว้ 59คะแนน
โอ้ยพี่น้องเอ้ย ครับอยากให้พี่น้องมาเห็นตัวจริงดิอยากให้พี่น้องมาสัมผัสตัวจริงเบิ้งพี่น้องเบิ้งท่านี่พี่น้องครับ
เอาตัวเดียวแคนๆนี่ละ
เบิ้งท้ายเบิ้งหางพี่น้องครับ พูดนะป๊าดเอาพอย่างเลยครับบัดนี้ย่างไปพูดเลยก็ได้ครับนี่พี่น้องครับเบิ้ง
หายาก มาละมา
ว่า ใหญ่บ่ใหญ่งามบ่งามกะขึ้นอยู่กับพี่น้องเบิ้งเอาเด้อพี่น้องเด้อ
งามเพิ่นงามตัว
งามเพิ่นงามโตคือว่าเลยพี่น้องครับ
เอาละจักหน่อยจักหน่อยจักหน่อย
ครับจัดท่าจักหน่อยพ่อ
จักหน่อย จักหน่อย
พี่น้องครับ
เอากล้วยแม่นี่เด้อความสูง 145บวกลบเด้อ
ใหญ่ยาว เอาปล่อยเพิ่นกินยาได้ก็ได้พ่อ
เอาสถานะเพิ่นทองกับเพชรลำโขง
ครับผม
ได้4 เดือนเพิ่นก็มีเอกสารเพิ่นเป็นลูกไอ้สาว
ครับ
ของเบิ้มพันล้านเกิดจากการผสมจริง
ครับผม
เปิดไว้59คะแนน
ครับผม59,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น ราคาอยู่กับหมู่เจ้าเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
ให้พิจารณามันเพิ่นเป็นลูกแรก เป็นสาวทองแรกบอกยังไง
ครับ เนี่ย
แต่ท่านในเบิด
สาวท้องแรก
ไงเบิดโย
ครับผมเนี่ยโอ้ยเอาพ่อเบิ้งเล็บเนี่ยพ่อถ้าเดี๋ยวเบิ้งเล็บอยู่
โอ้เตี๋ยวเอา
ถ้าถึงแต่อันนั่นบ่ให้พี่น้องเบิ้งเล็บเนี่ยเอา
ข้าตะภาค เอามาละมา
เบิ้งเล็บเบิ้งขาเพิ่นนะครับบัดนี้เอาเนี่ย
เอาละมา
พี่น้องครับเบิ้งเอายืนมาพี่พ่อยับออกมาพี่ครับ
ดึงมามาละมา
พี่น้องครับ
ฮึบ ฮึบ
โอ้
เอา
ยพี่น้องครับนี่อ่องข้อขาวเด้อพี่น้องเด้อ
มา
อ่องข้อขาวสองอ่องพี่น้องครับโอ้บกพร้าวใหญ่
เดี๋ยว พูดเห็นบ่เล็บม้วนปานเหรียญบาท
เบิ้งพี่น้องครับที่สำคัญก็คือกีบเล็บเพิ่นงามครับ ถุงขาขาวเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยถุงขาขาว
แมน
อุ่นหัวหมอท่องพี่น้องครับสีดอกเหล้า
ทายให้เบิ่งเบิดสุบ่องช่องพญายไก่นี่
ครับผม
บ่ได้ทายแต่ใต้ท้อง ให้มันแจบใจ
บ่อยากมนเข้าไปเนาะ หาเพิ่นตื่นเนาะครับเนาะ
โอ้ย
เดี๋ยวเพิ่นสิว่าอีกแล้วพี่น้องครับ
ให้เบิ่งเบิดเล็บ เล็บ ครับ เล็บเป็ดเล็บหยังไปก็บ่เป็นตาเลี้ยงละพี่น้อง
ครับผม นี่ก็คือถ้าสนใจก็คือทักไลน์เนาะ
แม่น
เบอร์โทรก็เป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์เด้อพี่น้องเด้อ มาวิดีโอคอลเบิ่งโต
เฮ้ย ยกหาเงินหาคำดีแท้ เอ้า สาวท้องแรกเด้อ เปิดไป 59 คะแนนเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
คันมักนำพ่อใหญ่ไก่ก็โทรศัพท์มา มีเงินเท่านั้นเท่านี้เฮาจังคุยกัน
ครับ
ข่อยสิเริ่มรำคาญเหนียกแล้วนี่
<laughs> เหนียกกระนั้นเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นเลยบ่ค่อยนิ่งปานใดครับ
เออ เอา เอาละ เอา
ครับผม แต่ว่ารับประกันเรื่องนิสัยเด้อพี่น้องเด้อ
นิสัยดีโพดละ
เชื่องครับผม นี่กินหญ้าเก่ง
แม่น
พูดนะ
พูด ถือถีบอีกแล้ว เดียกได้จื้อ
ส่วนมัน 7-8 เดือนพี่น้องครับ
ว้าย
ใหญ่อยู่คักเลย
อันนี้ 4 เดือน
เนี่ย
ได้เง่าได้ข่าวดี โอเคเลย เอาพี่น้อง
เอาฝากเอาขอบ เอาบัดนี้เอา
เอาฝากไอ้ขอบคุณไอ้ผู้ติดตามเด้อ
ครับผม
แม่นาง โอ้ แม่นางก็โทรมาหลาย
ครับผม
เรากะแม่ท้องขนาดว่าหางขาวกะเฮาก็ขายไปตามมันน่ะเนาะ คันผู้บ่ตี
ครับ
ก็โทรมาหลายเด้อพี่น้อง แต่ว่าผู้โทรมาก่อนกะอีพ่อสกลอยู่เล่าขวัญกาญจนบุรี
ครับผม
เออ เพิ่นก็ได้ไปจัดส่งไป ก็ตรงตามปกเบิดทุกอย่างนั่นล่ะเนาะ
ครับผม
เอาขอบบุญขอบคุณหลายๆทุกการติดตาม
ครับผม
ติดตามได้ไอ้ลูกไอ้เพจเฟซบุ๊กกับพ่อใหญ่ไก่
ครับ
ใบบุญใบยกฟาร์มเด้อ
ครับผม
ในเพจเฟซบุ๊กก็ โอ้ย อยู่ในอันช่องยูทูบกับใบบุญชาแนลเด้อ
ครับผม
อ่ะ ทักมา คันมักนำกันพุ้น โอ้ย ยาวยาวปานทางรถไฟพุ้นละ
เดียกกัดเพิ่นพี่น้องครับ ตั้งหลายโตพี่น้อง จับอยู่
เพิ่นอยากกิน นี่ละ ไอ้แปลงศิลานาฝน พุ้น ถือถีบอีกแล้ว พุ้น พุ้น เอา เอา แต่ละพี่น้อง
ครับผม
เบิ่งช่องอื่นนำ
คลิปนี้เฮาก็บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ก็ขอกล่าวคำว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ